ความเชื่อเรื่องฝันที่เป็นจริงตามตำราโบราณ ความฝันที่จะเป็นจริงได้ตามความเชื่อนั้น มักเป็นฝันยามใกล้รุ่ง ประมาณตี 2ถึงเช้า ซึ่งเชื่อว่าจิตสงบและร่างกายพักผ่อนเต็มที่ทำให้ฝันมีความแม่นยำและเป็นจริงได้ภายใน 3-15 วัน อย่างไรก็ตาม ในทางวิทยาศาสตร์ ความฝันเกิดจากการประมวลผลข้อมูล และความทรงจำของสมองขณะนอนหลับ ซึ่งอาจสะท้อนถึงความกังวล หรือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต แต่ไม่ใช่การทำนายอนาคตโดยตรง ความเชื่อเรื่องฝันที่เป็นจริงตามตำราโบราณ ฝันยามเช้าใกล้รุ่ง เป็นเวลาที่ความฝันแม่นยำที่สุด มีโอกาสเป็นจริงภายใน 3-15 วัน ฝันหัวค่ำอาจเป็นจริง แต่ต้องใช้เวลานานกว่าครึ่งปีถึงเป็นปี ฝันตอนดึก 22 นาฬิกาถึง 2 นาฬิกา มีโอกาสเป็นจริงภายใน 1-3 เดือน ความฝันในเชิงวิทยาศาสตร์ การทำงานของสมอง ความฝันเป็นกระบวนการทางสมองที่จัดระเบียบความทรงจำและประสบการณ์ในแต่ละวัน จิตใต้สำนึก ความฝันสามารถสะท้อนความปรารถนาลึกๆ ความกังวล หรือสิ่งที่เราเผชิญในชีวิตประจำวัน ความฝันติดตา Vivid Dream เป็นฝันที่ชัดเจนและจำได้แม่นยำ อาจเกิดจากความเครียด ความวิตกกังวล หรือเหตุการณ์สำคัญในชีวิต การฝันแบบรู้ตัว Lucid Dream เป็นการฝันที่ผู้ฝันรู้ตัวว่าตนกำลังฝัน และบางครั้งสามารถควบคุมเหตุการณ์ในฝันได้ สรุป การที่ความฝันเป็นจริงนั้น เป็นการรวมกันของความเชื่อที่ว่า ฝันยามเช้ามีโอกาสเป็นจริง กับการตีความทางวิทยาศาสตร์ว่า ความฝันเป็นผลลัพธ์ของการทำงานของสมอง และความทรงจำที่สะท้อนออกมา